สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านค่ะสถิติงวดล่าสุด และ เลขเด่นประจำวันนะคะ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจบางไว้ให้ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวัน เอฟ ซี ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ มาดูค่ะทุกคนมาดูวันที่สิบสามก่อนนะคะว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ วันที่สิบสามนะคะทุกคน จะให้เด่นหกและห้ามาหนึ่งหกสามเก้าสองเด่นมาหกนะคะทุกคนเข้าคู่หกสามนะคะมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าเข้าสามหกหกสาม พันเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะทุกคนเก่งมากเลยนะคะทุกคนค่ะมาคอมเมนต์ใจนะคะโอ้โชคดีมากๆนะคะทำไมเก่งจัง <laughs> ใจยังไม่รู้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าใจก็คำนวณตามสูตรนะพี่น้องไม่รู้ตัวไหนจะเข้าตัวไหนจะหลุดนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์นะคะเก่งมากๆขอให้ท่านโชคดีในทุกๆวันนะคะ ทุกคนลาวสตาร์เข้าติดต่อกันสามวันแล้วนะคะทุกคนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิ่งที่กลัวนะคะทุกคนเพราะว่าเข้าติดต่อกันสี่วันคือหลุดแล้วนะคะทุกคนสามวันสี่วันหลุดแล้วนะคะทุกคนค่ะ พี่น้องก็เผาๆลงแน่เด้อค่ะพี่น้องอันตรายนะคะทุกคนสามวันอันตรายนะคะพี่น้องมาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันเข้าไหมมาสองเด้อพี่น้องเมื่อนี่หนึ่งหกสามเก้าสองไปต่อวันที่สิบสี่ค่ะ วันที่สิบสี่นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เก้าและแปดค่ะทุกคน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะเก้าค่ะเก้าหก เก้าสาม เก้าสอง เก้าสี่ แปดค่ะ แปดเก้า แปดหก แปดสาม แปดสอง นะคะทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง มักบ่เนาะพี่น้องเนาะ มือนี้บ่ได้หนึ่งนะคะทุกคนถ้าท่านชอบก็ตามได้นะคะทุกคนหนึ่งนะคะทุกคนค่ะหนึ่งเป็นตัวเลขของสถิติงวดล่าสุดแต่อยู่หลักร้อยนะคะ แต่ใจไม่ได้หนึ่งสักคู่นะคะพี่น้องจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยนะคะแอดมินจำเป็นนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะก็คือแปดเก้าเก้าแปดค่ะทุกท่าน คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะทุกคนใจชอบใจมักคู่หนึ่งนะคะพี่น้องก็คือ แปดสองสองแปดเด้อค่ะพี่น้องคะถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้บ่มักก็ผ่านได้พี่น้องบ่เป็นหยังนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกนะคะทุกท่านเบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งนะคะ ใจลืมไปนะคะทุกคนหนึ่งก็คือเลขเด่นประจำวันวันนี้ไม่ได้หนึ่งเลยนะคะทุกคนถ้าท่านอยากได้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเหมือนหุ้นท่านก็จับเอาได้เลยนะคะทุกคน เก้าหนึ่ง เก้าหก แปดหนึ่ง แปดหกจับดูได้นะคะวันนี้ได้แต่หกพี่น้องหนึ่งกับบ่ได้นะคะทุกคนค่ะแล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะทุกท่านสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคปันหมานสุขูสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ